แล้วหนูกดอัดแล้วทักทายคนดูด้วยค่ะ
ทักทายด้วยเหรอ
お見事。
เงียบกันหมดเลย
ต้องทักทายด้วยใช่ไหม
อะไรด้วยค่ะหนูจะ
ตอน
อัดไว้
อืม
ขอซับภาษาอังกฤษค่ะพี่ฟิลิป ลุงบอกว่าเอาสับเลือดแทนได้ไหม พออัดคลิปแล้วทำไมหนูจนจังเลยล่ะ หนูเพิ่งมีอันนี้ลูกซอง
เมื่อกี้ airdrop เป็นเหตุใช่ไหม
I got supplies.
ใช่ แต่นี่ที่ที่มันมีคดีกับน้ำเราสะสางหมดแล้วนะ
I got supplies.
อีกตัวไม่รู้ใคร
ใครเอาคูณสามไหม
ไม่เอาครับ
เอามาครับ Come and get it ครับ
ผมเกิด
คนบอกอยู่ไหนแล้วเนี่ยโอ้อยู่ตั้งไกล หนูเพิ่งย้อนอ่านลุงบอกว่าหัวเครื่องดับอนาถ โอเค ผมมารับคนสามครับ
บุย
มันจะขับรถข้ามแม่น้ำ
โอ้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 ฝั่งไหนนี่
แง่
น้ำ airdrop น้ำ
ไม่ทันลงเอาอีกแล้วเหรอ
น้ำ airdrop น้ำ airdrop
Marked a location.
ดับอนาถเลยนะ มีคนขับรถไปไหมอ่ะ น้ำไปคนเดียวเหรอ อุ้ยมันไกล เพื่อนวิ่งกันตาเหลือกเลยนะน่ะ ใครยิงรถ
ไม่มีคนยิง
ใครยิงรถ
มีคน
โอ้ยดิบด้วยดิบด้วย โอ้โหเห็นไหมเขาออกมาถึง airdrop เลย ก็เปิด
เอาเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
<laughs> ปุ่มเปิดไม่ขึ้นครับ
เอ้ย
มีเอ
เอาดีๆไม่ได้ทำเปิด
ดับเบิลยู กับ เอ็ม สอง สี่ เอ็กซ์ ที ครับพี่จะเอาอะไรครับ ลุงมีอีก
เอารีบหนี
สไนหนึ่งนะ ลุงขอ เอ็ม สอง สี่ มาจีมาจี
เอารีบหนีเร็วๆ
อันนั้น
เดี๋ยวในเมืองออกมา
หนูต้องหยิบ เอ็ม สอง สี่ ไปให้ลุงฮะ โอเค หนูหยิบให้ลุงละ ไป เอา เอ็ม สอง สี่ ไปส่งก่อนครับ นี่มันคือเกม จี ที เอ ครับ รับส่งผู้โดยสารและส่งของ ลุงอยู่ที่น้ำค่ะ เอ็ม สองสี่ ห้ามกระสุนไหมคะ ตรงน้ำวางแล้ว เอ็ม สองสี่ อ่ะ
I got supplies.
เอ็กซ์ ทีด้วย เอ็กซ์ ที ย่อมาจากอะไรอะ
มีสโคปไกลเล่นเลย
มีแค่คูณสามนี่แหละ
สามนี่ไกลสุดแล้ว
ใช่ ต่อกันเลยสองอัน ทฤษฎีท่านเคยว่าไว้
เอดับเบิลยู เอ ดับเบิลยู คูณสาม
โอ้ย ถ้าเข็มอนา อะไรนะ อะไรลินลิน <laughs> อะไรลินลิน
อะดรีนาลีน
อะรีนาลีน บ้างไหม ยังไม่ได้สัมผัสเลยวันเนี้ย
I got supplies.
พี่เฟลิกเบอร์อะไร น้ำจะทดลองวิทยาศาสตร์
หา
พี่ลองยืนข้างถังน้ำมันนะ
<laughs>
<laughs>
เหรอวะเออ
ใครวิ่งมา
ไอ้เป้
ลุงวิ่งมาทำไม หนูกำลังทดลองวิทยาศาสตร์กับพี่เขาอยู่ พี่วันอย่าเล่นด้วยเหรอ
เอ้ย
เฮ้ยอันนั้นของจริงค่ะพี่ พี่วันอีกลูกนึงอยู่ทิศนู้น
Enemies ahead.
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้ใช้กับศัตรูสิ ลุงมียาไหมครับ ลุงไม่ปั๊มยาในน้ำรู้สึกผิดนะเนี่ย
นี่เอาไหม
ลุงครับ ลุงครับ ยาอยู่นี่ โอ้หนียาด้วย
อ่ะ
เดี๋ยวยาไป ทิ้งแล้ว เอาแม็กเทปไปด้วยครับ ขอบคุณครับ ที่ใช้บริการวิทยาศาสตร์วันนี้
พอเปล่า
หนูให้ไปห่อเดียว พี่วันไม่หิวเราวิ่งไป airdrop มาแล้ว มันกำลัง
เป้เอาขวดแดงเอาขวดส้มมา
แอบในน้ำไม่มี
Not a problem.
น้ำเปรี้ยวเปลี่ยวเราไม่โลภอู้มีคนมีคนโอ้พี่บอลมันจุดประทัดอะวิแถวนั้นก็มี
หืม ตรง airdrop อะ
Enemies ahead.
ตั้งแต่ซ้าย airdrop ยันขวา airdrop เนี่ย อ้าวลั่นอ้าวเขารู้หมดว่าอยู่ตรงนี้ เสียใจด้วย เราลั่นไปแล้ว นั่น พี่บอลมีเก็บเสียงไหมเนี่ย
มีแต่โขบไกล
มีคุณถามเหมือนกันครับ
มาคุณสี่ใช้ก่อน
มีคนเข้าไปแล้วเนี่ย มีศพแล้ว
ไม่ใช่ปลาแฟด
เราไม่ได้ปานะ เหลือยี่สิบอ่ะ
อืมใครลั่น
<laughs> น้ำน่าจะได้ตานี้ตาเดียวแล้ว แบตจะหมดแล้ว กระตุก
อืมเหมือนกัน
เราจะรีวิว ควันเขียวหรือรีวิวที่หนึ่ง
อยู่บนเนิน
โอ้โล่งมากพี่บอล
อยู่บนเนิน
Marked a location.
นี่มันตรงหมู่บ้าน
อ่ะเห็นอยู่นะ หรือเปล่า
I got supplies.
มีแต่ตะกบสามอะเฮ้ยเราต้องเข้าวงนี่นะ เราอยู่นอกวง มีคนกำลังวิ่งเข้าวงนะคะ ตรงนั้น โดนไปหนึ่งนะ อยู่หลังก้อนหินฮะหนึ่งนะ โดนหนึ่งนะ มีคนยิงมันควันเขียวไปแล้ว มีรถข้างหลังเรานะพี่บอล ทิศนู้น
Enemies ahead!
เอาคานลงมาค่ะคานลงมาอ่ะ
เอ้า มันอยู่ตรงไหน
คานคานมาฝั่งนะ
แต่หน่อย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 ไม่ทันแล้ว
อ๋อ
โอ้โห ตายคู่ <laughs> แต่พี่บอลไม่ทันอ่ะ มันปาระเบิดแซง รีวิวพี่บอลตาย คนที่หนึ่ง
อย่างไงอัดคลิปปั๊บตายปั๊บ
หนูไม่ได้ตั้งใจอ่าน
อ้าว
คุณลุงบอกให้อ่านค่ะ เอาแล้วคนแบกเราตายแล้วเราทำไงเดี๋ยว แล้วมันอยู่ไหนไม่รู้อะ
อยู่ไหนหลังบ้านเหรอเพื่อนมันน้องไปอะยังไม่ได้คิว
มันชุบไปแล้วหรอ พี่ระวังนะคะวงอยู่
บีบ
วงอยู่วงอยู่เพื่อนมันตายแล้วหรอ ลุงยิงตายแล้วหรอ คนที่ปาระเบิดพี่บอลเมื่อกี้
お見事。
ว้าว งานลุงงานลุง
ลงเห็นข้างหน้าครับเห็นหน้าเห็นหน้าเห็นหน้า
เห็นหน้า
หน้าลุงครับ หน้าลุงทางเข้าวง ว้าว ลุงตัวปลอมอย่างเงี้ย เนี่ยในนี้มีแต่น้ำตัวจริงอยู่คนเดียว
บนเนินบนเนินบนเนินไกลๆบนเนินข้างบน
อุ้ยเดี๋ยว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 ทางนี้ก็มี
บนเนินข้างบน
ตายแล้ว
ไม่
ตายแล้วตายแล้ว
บนเนินมาร์คฟ้านะ
ได้ละหนูอยู่กับ ทิศเอ็นของหนู ทิศเอ็นของหนูมีตัวด้วย นั่นไงเห็นยิงอยู่
ต้องกลับทางเก่าแล้ว
โอ้
มีมีคนดักหน้าวงอ่ะพี่ ยิงกันไปเลยครับ พี่เบอร์หนึ่งมียาไหมครับน่ะ
มีครับมีครับ
โอเคครับ
ชิดเนินขวาได้ไหม
ตอนนี้มีคนนะ
ตรงเขาเห รอ
Enemies ahead!
ตอนนี้มีคน
อ๋อ
นั่นไงยิงอยู่
ต้องเข้าบ้านอ่ะ
อ่าหลบหลังก้อนหินได้ไหม หลบหลังก้อนหินได้ไหมอ่าไม่ทันละ
お見事。
ต้องเข้าบ้านบ้านอยู่ในวง บ้านอยู่ในวงอยู่
โอ้ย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 
บ้านอยู่ในวง บ้านอยู่ในวงอยู่
หนูขอโทษหนูจุบไม่ได้วงมันบีบแรง อ๋อหนูเปิดทำไมในประตูเนี่ย
เปิดรับระเบิด
อ้าว เดี๋ยวเหลือหนูคนเดียว ดักอันไหนอ่ะ
โอ้ย ห้าเว้ยห้าเว้ย
หนูเห็นคนหนูเห็นคนหนูเห็นคน <laughs> หนูยิงใครไม่โดนเลย
สวย
อ้าว
นั่นเรียบร้อย
สวย
อือเขาไม่ได้ดูฝั่งนี้ นะรีวิวเจ้าของเครื่องตายคนสุดท้ายแหละฟันเขียว ใจไว้ โหลุงได้ เอ็ม วี พี อะรอบนี้ ลุงตกบอกแน่ๆโอเคไปก่อนนะคะแบัตจะหมดแล้วขอบคุณที่แบกครับผม
บ๊ายบายคร บ
บ๊ายบาย